กีฬายิมนาสติกมันให้อะไรกับพี่บ้างครับ
ให้เยอะเลยมองภาพกลับไปนะฮะเด็กสลัมจนๆคนหนึ่งเด็กแฝดอยู่วันดีคืนดีมีสนามกีฬาโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็ไปชอบไอ้กีฬาประเภทนี้
Sport Inspire วันนี้พบกับเรื่องราวของตำนานที่ยังมีลมหายใจของสุดยอดอดีตนักกีฬายิมนาสติกที่สร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองในการแข่งขันเอเชียนเกมและเป็นถึงเจ้าของเหรียญทองในการแข่งขันซีเกม หมูอมรเทพแววแสง
เมื่อสมัยก่อนเราอยู่แฟลตดินแดงเราก็เรียนอยู่แถวๆนั้นพอตกเย็นมาก็ วิ่งเข้าสนามกีฬาแล้วก็ในช่วงของปีนั้นเขาก็มีการแสดงโชว์ ทุกกิจกรรมกีฬาเราก็เปิดตัวเราก็ ชอบว่ายน้ำชอบฟุตบอล แล้วก็ด้วยปริมาณคนที่เขาแห่กันไปเยอะๆเนี่ยเป็นคนตัวเล็กก็โดนเบียดเข้าไปในห้องยิม ก็ไปเห็นเขาตีลังกากันแล้วเล่นอุปกรณ์นั่นอุปกรณ์นี่เริ่มสนใจเราก็ไปสมัครก็เลยชอบ พอมันเป็นระบบของการเก็บตัวนะมันรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันเริ่มเหนื่อยวันนึงก็ประมาณ8ชั่วโมงเช้าตี 5ถึง7โมง8โมงไปเรียนกลับมาอีกทีก็หลังเลิกเรียนก็5โมงถึง3ทุ่มบางวัน4ทุ่มบางวัน5ทุ่มก็มี ชีวิตผมมันผ่านมาเยอะมากครอบครัวที่ฐานะยากจนที่ต้องหาเงินกันเองซื้ออุปกรณ์กว่าที่จะขึ้นมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยกว่าจะสำเร็จได้มันไม่ง่าย ในส่วนของผลงานก็ถือว่าดีซีเกม6ประเทศ6สมัยเนี่ย19เหรียญทองเอเชียนเกมแล้วก็ทำได้1เหรียญทองก็เป็นเหรียญประวัติศาสตร์ในภูมิภาคอาเซียนเลย
ชัยชนะของคุณคือความสำเร็จของเราสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย